แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่357ความแตกต่าง ราชครูเว่ยกับผู้อาวุโสฉีเดินเข้ามาจากด้านนอกหลังจากที่เลิกเรียนและเห็นคนจำนวนมากในเรือน ไม่ว่าจะเป็นราชครูเว่ยหรือผู้อาวุโสฉีทั้งสองต่างล้วนเป็นผู้มีความรู้ หลังจากที่ดูเครื่องแต่งกายขายโม่เจิงและนึกถึงสิ่งที่ซ่งสือชูทำเมื่อเร็วๆนี้คงรู้แล้วว่านี่คือผู้ใด พวกเขาสองคนไม่สนใจเรื่องอายุอ่อนแก่พวกเขายกมือคำนับโม่เจิง โม่เจิงคำนับตอบชี้ไปที่หลอดไฟที่อยู่เหนือหัวของเขาเจ้าสิ่งนี้คืออะไรมีรูปร่างแปลกๆและรัศมีของมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ใช่มุกที่ใสกระจ่างและไม่มีเปลวไฟ ราชครูเว่ยกับผู้อาวุโสฉีมองหน้ากัน ทั้งสองคนเคยเรียนรู้การเสียดสีจนเกิดกระแสไฟฟ้าและพลังงานความร้อนจากแสงไฟฟ้าแล้วแม้ว่าทั้งคู่จะมีพื้นฐานเรื่องพวกนี้อยู่มากแต่ก็เคลื่อนไหวมากกว่าชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้า ในฐานะอาจารย์ทั้งคู่ต้องการอธิบายคนแปลกหน้าคนนี้ฟังอย่างละเอียด ขณะเดียวกันก็หวังว่าหลักการทางวัฒนธรรมเหล่านี้สามารถเผยแพร่ได้ หลักคำสอนของจื้อกับเม่งจื้อควรมีอยู่แต่สิ่งที่เรียกว่ากายภาพเคมีพวกนี้จะทิ้งไปไม่ได้เช่นเดียวกัน ขงจื้อกับเม่งจื้อสามารถสอนผู้คนให้สร้างมาตรฐานคน สามารถทำให้คนเปลี่ยนแปลงไปมีคุณสมบัติที่เยือกเย็นสุขุมทำให้คนรู้ว่าคนต้องเป็นอย่างไรถึงจะเป็นมนุษย์ กายภาพเคมีสิ่งเหล่านี้สามารถทำให้ชีวิตของผู้คนมีความหลากหลายและตอบสนองความต้องการที่สมเหตุสมผลยังสามารถทำให้ชีวิตของผู้คนเปลี่ยนไปมีสีสันเติมเต็มความปรารถนาเหล่านี้อย่างสมเหตุสมผลได้ ความสว่างไสวเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้และต้องคำนึงถึงหลายๆอย่างการศึกษาในยามนี้จำเป็นต้องปฏิรูปอย่างไรก็ตามทุกครั้งที่มีการปฏิรูปจะต้องมีการนองเลือด ผู้อาวุโสชีมีความคิดเช่นเดียวกับราชครูเว่ยจ้องมองโม่เจิงอยู่พักหนึ่งสิ่งนี้เป็นเจ้าของเรือนนี้สร้างขึ้นหากเจ้าอยากรู้ก็ไปถามนางได้ ขอบคุณท่านทั้งสองมากโม่เจิงกล่าวจบก็โค้งคำนับ เขาลากรองเท้าเกียร์เดินไปที่เรือนด้านใน แม้ว่าเขาจะเพิ่งมาอาศัยอยู่ในเรือนแห่งนี้จากหูเป่ยมาที่นี่เส้นทางที่มาต่างอาศัยเท้าคู่นี้เดินทางเกือบ2 เดือนสำหรับเจ้าของเรือนเล็กๆแห่งนี้เขาก็มีความเข้าใจมากมายในตัวนางจากปากของต้าจ้วงแล้ว เจ้าของเรือนนี้เป็นผู้สร้างดินระเบิดแม้เจ้าของเรือนจะเป็นสตรีแต่นางก็เป็นสตรีที่ควรค่าแก่การเคารพ ลูกหลานของตระกูลโม่ไม่เคยดูถูกสตรีที่มีความสามารถเขายืนอยู่นอกห้องหนังสือเคาะเบาๆ 2-3 ครั้งเสียงอธิบายความรู้แปลกๆก็หยุดลง ประตูห้องหนังสือเปิดออกโม่เจิงก็เห็นซ่งสือชูอีกครั้ง ซ่งสือชูรีบเชิญเขาเข้ามานางไม่ได้ปิดประตูห้องหนังสืออีกปล่อยให้เปิดออกกว้างแล้วปล่อยผ้าม่านโปร่งลงสิ่งนี้สามารถกันยุงได้ปลายฤดูร้อนมียุงและแมลงมากมายหากไม่ระวังก็จะกัดทั้งตัว โม่เจิงพยักหน้าเห็นด้วยกับคำพูดของซ่งสือชูเป็นอย่างมาก ยุงน่ากลัวนักเมื่อเปิดประตูแล้วสามารถมองเห็นด้านในได้จากด้านนอก พิสูจน์ให้เห็นว่านายหญิงที่อยู่ตรงหน้าคนนี้รู้การเว้นระยะป้องกันระหว่างชายและหญิง ในยามนี้ในใจโม่เจิงรู้สึกผ่อนคลายมากการที่อยู่ร่วมกับคนที่ใจกว้างรู้วิธีหลีกเลี่ยงได้อย่างเหมาะสมช่างสบายใจไร้กังวลเป็นอย่างยิ่ง แม่นางซ่งหลอดไฟพวกนั้นที่กระพริบเหมือนแสงสว่างอยู่ในเรือนนั้นเกิดจากอะไร คนจากตระกูลโม่พูดจาสุภาพเช่นนี้หรือ ซ่งสือชูวิจารณ์ในใจแสดงท่าทางปกติในเมื่อเจ้ารู้ว่าสิ่งนี้คือหลอดไฟ เจ้าคงจะสนทนากับผู้เฒ่าทั้งสองในเรือนมาก่อนแล้วพวกเขารู้เรื่องในเรือนนี้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นเจ้าสามารถถามพวกเขาทั้งสองได้แต่เจ้ารู้หรือไม่ว่าในโลกนี้ไม่มีอาหารกลางวันให้กินโดยไม่ต้องเสียเงิน อาหารกลางวันให้กินโดยไม่ต้องเสียเงินหรือโม่เจิงขมวดคิ้วก้มหน้าลงลูบควานหาทั่วร่างของตนเองล้วงหยิบเงินใบมีดหนึ่งจำนวนหนึ่งออกมาพอหรือไม่ เงินใบมีดหรือ ยามนี้ไม่ใช้สิ่งนี้แล้ว ตระกูลโม่เป็นคนโบราณจริงๆซ่งสือชูไม่รับเงินใบมีดมา นางอยากให้คนเหล่านี้เป็นนักวิจัยในโรงงานของนางแน่นอนอันดับแรก นางจะเรียนรู้เกี่ยวกับเคมีเชิงฟิสิกส์พื้นฐานและอื่นๆเพื่อให้อัจฉริยะเหล่านี้สามารถเรียนรู้แล้วยืนอยู่บนไหล่ยักษ์ย้ายและผลักดันการพัฒนาของโลก เดิมทีนางกังวลเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อม แต่ เมื่อนึกถึงสาเหตุการทำลายสิ่งแวดล้อมของยุคปัจจุบันที่จากมาเมื่อเทียบกับสิ่งอื่นๆแล้วซ่งสือชูรู้สึกว่าตราบใดที่มีแผนการจัดการข้อเสียเหล่านี้ก็ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบพัฒนาระบบนิเวศย่อมไม่ถูกทำลายโดยง่าย หวังว่าผู้ที่อยู่ภายใต้การศึกษาของขงจื้อในยุคนี้จะหันมาดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังมากขึ้น ซ่งวินจ้องมองเงินใบมีดในมือของโม่เจิงหากจำไม่ผิดนี่เป็นเหรียญเมื่อ500 ปีก่อนเป็นของเก่าใช่หรือไม่ ซ่งวินหรี่ตาลงฟังการสนทนาระหว่างซ่งสือชูกับโม่เจิงในใจก็มีวิธีหาเงินอีกแล้ว ในสถานศึกษาเขาสามารถเป็นอาจารย์ของเสี่ยวโตติงสอนเรื่องง่ายๆได้ยามนี้มีคนที่ชอบเรียนหนังสือและดูเหมือนจะร่ำรวยเข้ามาในครอบครัวแล้วเขายังสามารถเปิดสอนการเรียนเพิ่มเติมได้ ช่างฉลาดหลักแหลมนก ทันใดนั้นโม่เจิงก็หันขวับมาดวงตาของเขาจับจ้องซ่งวินพินิจมองอย่างละเอียดสัญชาตญาณของเขาไวต่อสายตาสอดรู้สอดเห็นของคนอื่นอย่างยิ่งเมื่อครู่ดูเหมือนว่าเด็กชายตัวเล็กคนนี้จะชำเลืองมองเขาหลายครั้ง แม้จะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหมายความว่าอะไรแต่ก็สามารถสังเกตได้ เมื่อสังเกตเห็นว่าเปลือกตาของโม่เจิงหย่อนลงซ่งสือชูก็เผยความต้องการของนางออกมา แม้ว่าในระหว่างการเจรจาผู้ใดเอ่ยก่อนคนผู้นั้นพ่ายแพ้แต่นี่ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างพิถีพิถัน ยามนี้การตลาดอยู่ภายใต้การควบคุมของนางและนางก็ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎไร้ประโยชน์เหล่านั้น ได้คนตระกูลโม่กำลังศึกษาสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนอยู่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาความสำเร็จของพวกเขาติดขัดและถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะต้องออกไปข้างนอกบ้าง มีคำกล่าวของขงจื้อใน3คนที่เดินมาต้องมีผู้ใดสักคนในนั้นเป็นอาจารย์ของข้าได้ สมเหตุสมผลแล้วตระกูลโม่ไม่ได้ยึดติดอะไรนัก ข้างนอกมีสิ่งที่พวกเขาต้องเรียนรู้นี่หาใช่เพียงสตรีตัวเล็กๆในหมู่บ้านนี้เท่านั้นแต่นางยังเก่งกาจอย่างยิ่งอีกด้วย โม่เจิงตอบตกลงที่จะพบผู้อาวุโสชีหลังจากที่ซ่งสือชูให้สัญญาณก่อนอาหารเย็นโม่เจิงก็เพลิดเพลินกับแลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกันของราชครูไว้กับผู้อาวุโสฉี สำหรับแสงและไฟฟ้าเขาก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับเสียงฟ้าร้องมากยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับสายล่อฟ้าคนในตระกูลโม่ค้นพบและใช้อยู่บ่อยครั้งแต่บางสิ่งก็ยังคลุมเครือและไม่ชัดเจนนัก พวกเขารู้ผลลัพธ์ได้หลังจากการทดลองนับครั้งไม่ถ้วน อย่างไรก็ตามหลักการที่ลึกซึ้งนั้นพวกเขาก็ยังคงไม่ค่อยเข้าใจนักหลังจากที่ฟังชายชราทั้งสองอธิบายทันใดนั้นโม่เจิงก็รู้สึกเหมือนเห็นทางสว่างขึ้น พอตกกลางคืนหยินผิงทำงานร่วมกันกับสะใภ้หนิวและอาสะใภ้ซิ่งฮวาในหมู่บ้านในที่สุดก็ทำอาหารให้กับคน30คนเสร็จ อย่างแรกแกะย่าง2ตัวลูกแกะที่เพิ่งถูกเชือดสดๆหมักกับเครื่องเทศและย่างบนกองไฟแทบไม่มีกลิ่นคาวของเนื้อแกะเลย สิ่งที่กำลังเดือดอยู่ในหม้อคือเนื้อหมักเครื่องเทศมีหมั่นโถและข้าวขาว ชอบกินอะไรก็กินเช่นนั้น สำหรับตระกูลโม่ที่ประหยัดและเรียบง่ายมาโดยตลอดวันแรกที่พวกเขามาถึงหมู่บ้านนั้นเป็นวันที่มีความสุขและทุกวันหลังจากนั้นจะเต็มไปด้วยความสุขที่ล้นเหลือ เมื่อมาแล้วไม่อยากจากไป หมู่บ้านเล็กๆที่ปิดกั้นจากภายนอกนั้นไม่สามารถกุมหัวใจที่ไร้การควบคุมของพวกเขาได้ ภายใต้กองไฟควันอบอวลในอากาศและกลิ่นหอมอบลอยโชยโม่เจิงกำลังกินเนื้อแกะและกินหมั่นโถสีขาวก้อนโตและเขาให้ความสำคัญกับซ่งสือชูมากขึ้น หลังอาหารกองไฟก็ดับลงแต่ยังมีหลอดไฟเหลืออยู่หนึ่งดวงในบ้าน คนในตระกูลโม่รวมตัวกันพูดคุยเกี่ยวกับความแตกต่างในลานเล็กๆแห่งนี้